สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเองขอให้ได้ทุกอย่างในฝันให้ได้ในสิ่งที่หวังเวลาที่ไม่เหลือใครเธอรู้ไว้ว่ายังมีฉันสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้จะไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเองขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝันให้ได้ในสิ่งที่หวังเวลาที่ไม่เหลือใครเธอรู้ไว้ว่ายังมีฉันขอให้เจอในสิ่งดีๆเรื่องร้ายๆหายไปและฉันจะอยู่ตรงนี้จนไม่มีลมหายใจอยากได้อะไรก็ขอให้เธอสมปรารถนาให้มีความสุขก็พอถ้าเธอรอจะรีบไปหาสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเองขอให้ได้ทุกอย่างในฝันให้ได้ในสิ่งที่หวังเวลาที่ไม่เหลือใครเธอรู้ไว้ว่ายังมีฉันสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้จะไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเองขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝันให้ได้ในสิ่งที่หวังเวลาที่ไม่เหลือใครเธอรู้ไว้ว่ายังมีฉัน